จบไปแล้วครับสำหรับฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียสำหรับอายุ 23 ปี ยินดีกับญี่ปุ่นนะครับเด้อที่ได้เป็นแชมป์ในปีนี้ บาดนี้มาฟังความคิดเห็นของแฟนบอลในทวีปเอเชียกัน คนแรก ยินดีนำเด้อญี่ปุ่น ยอดเยี่ยมหลายได้เป็นแชมป์เอเชีย ยินดีนำเด้อญี่ปุ่น ถ้ามีผู้ตัดสินเฉินหยินห่าวหรือศิวกร ภูอุดม คือสิมีการฟาวล์ดราม่าเกิดขึ้นหลายแฮง จงภูมิใจโลด เบิดทัวร์นาเมนต์เสียเพียงประตูเดียว อุซเบกิสถาน ในนัดชิงชนะเลิศแค่นั้นล่ะ สุดยอดหลายอุซเบ ประเทศนี้เก่งขึ้นเรื่อยๆ ยินดีนำญี่ปุ่นที่คว้าแชมป์อีกสมัย
Yes.
ยินดีกับญี่ปุ่นนำ นักเตะอุซเบกะหยิ่งและดราม่าบ่ต่างจากนักเตะเจ้าภาพกาตาร์ในสนามหลายคัก
What?
ญี่ปุ่นเจอพายุคือเวียดนามบ่
No.
ยินดีกับญี่ปุ่นนำ ยอดเยี่ยมมาได้เสมอ ส่วนอุซเบย์คือทีมโปรดของข้อยในทัวร์นาเมนต์นี้ ข้อยชื่นชอบผลงานเขาอีหลี แต่ขาดโชคนิดหน่อย คิดว่าน่าจะได้ไปฟุตบอลโลกในปี 2026 บ่แม่นว่าสิได้ไปแต่โอลิมปิกที่ปารีสเท่านั้น ข้อยเชื่อมั่น บอลเอเชียเติบโตรวดเร็ว มีช่องว่างระหว่างยุโรปบ่หลายอีกต่อไป เป็นหยังฟุตบอลญี่ปุ่นถึงก้าวหน้า ก็ญ้อนว่า IQ ของผู้เล่นมันสูง
Yes.
เกมนี้อุซเบย์ครอบครองบอลได้โดดเด่นกว่า แต่ฟุตบอลเป็นทรงกลม ผู้ใดส่งบอลเข้าประตูเป็นผู้ชนะ
Yes.
อินโดนีเซียบ่ได้เหรียญรางวัลเลย เพราะมักสิฮ้องไห้ทุกครั้งที่แพ้ แล้วก็ตำหนิกรรมการ ขอแสดงความยินดีกับญี่ปุ่น อุซเบย์ และอิรัก ลองนับเบิ่ง อุซเบกิสถานในทัวร์นาเมนต์นี้เตะตำคานตำเสาจักเทื่อ ข้อยเดาว่าเกิน 20 เทื่อคักๆ ขอบคุณอุซเบย์สำหรับทีมญี่ปุ่นที่นำเสนอเกมความบันเทิงระดับโลก ทดเวลาเพิ่ม 11 นาที แต่เป่านกหวีดผ่านไปหลังจาก 16 นาที โอ้ยเนาะกรรมการ ทีมที่เล่นได้ใสสะอาดที่สุดตั้งแต่เริ่มทัวร์นาเมนต์ โดยบ่มีดราม่า บ่ได้รับการช่วยเหลือจากกรรมการ เป็นทีมที่สมควรเป็นแชมป์แน่นอน ขอบคุณญี่ปุ่นที่ชนะและรักษาหน้าฟุตบอลเอเชียตะวันออกไว้ได้จากเกาหลี ปรากฏว่าผู้ตัดสิน VAR บ่แม่นศิวกร ภูอุดม ศิวกร ภูอุดมมีไว้ให้เฉพาะทีมชาติอินโดนีเซียเท่านั้น <laughs> นี่คือคอมเมนต์คร่าวๆของแฟนบอลเอเชียครับ